เอ่อเอาพูดง่ายๆนะไอ้ไอ้คนร้องเนี่ยไม่ไม่มีอะไรหรอก มันก็ต้อง ไม่การเมืองก็อิจฉาตาร้อน หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับขายของพวกนี้ไม่ได้ดังใจก็มาไปทำทีเป็นร้อง คุณไม่ต้องมาร้องหรอกมันมีหน่วยงานที่ตรวจสอบอบจเยอะแยะอยู่แล้วที่ตรวจสอบโดยตรงก็มีสตงมีปปชเขาตรวจของเขาอยู่แล้วถ้าเราทำไม่ถูกนะเราก็ตายเหมือนกัน ทีนี้ประเด็นเครื่องตัวนี้ เราสั่งซื้อ ในกรณีเขาเรียกว่าจำเป็นเร่งด่วน ที่ต้องเอามาใช้งาน ได้รับการร้องขอจากสาธารณสุขจากพี่น้องอสม ที่ต้องเอาไปวัดไข้กับพี่น้องประชาชนอยู่ในกลุ่มที่เฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยง หรือตัวเองวัดตัวเองก็ได้ประมาณนี้ อบจเลย ต้องรีบดำเนินการ รีบตามหนังสือสั่งการนั่นแหละแล้วก็ทำตามระเบียบทุกอย่าง ก็ต้องหาไล่หาบริษัทต่างๆที่มีของแบบนี้สเปคแบบนี้สเปคก็คือหนึ่งมีมาตรฐาน ซี อี คือมาตรฐานคณะกรรมการรับรอง เอ่อรับรองผลิตภัณฑ์ ที่ได้มาตรฐานตามยุโรปและก็ต้องได้รับมาตรฐาน เอ่อ เอฟ ดี เอ หมายความว่า Food and Drug Administration ของขององค์การอาหารและยาสหรัฐ สามมี ไอ เอส โอ สี่มีหนังสืออนุญาตนำเข้าจากอย.ซึ่งปรากฏว่าบริษัทที่เอามาเสนอผมนี้ และบริษัทที่ใกล้เคียงนี้มันมีของพวกนี้ครบ เราเลยเลือกเอาบริษัทที่ว่าราคาถูกที่สุดเอามาเทียบกัน มี สี่พันสองร้อย มี สามพันเก้าร้อย มีอะไร มาไล่ดูแล้วของเราก็ถูกกว่าเขา ห้าสิบบาทบ้างสองร้อยบ้างร้อยบ้าง อันสุดท้ายมีของให้เราไหม เพราะเราสั่งตอนนี้ภายในห้าวันคุณต้องส่งเรานะภายในสามวันส่งเราไหม ปรากฏว่าเขามี เขาทำได้เนี่ยทำได้เราจึงเป็นที่มาแล้วก็มารีบมอบ ให้เจ้าที่สาธารณสุขให้พี่น้องอสมรีบเอาไปปฏิบัติหน้าที่จำนวนเครื่องเนี่ยเราเอาตามจำนวนหมู่บ้าน คือหมู่บ้านในนครพนมมี หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้าน และก็ยังไม่รวมชุมชนตามเทศบาลต่างๆและก็ส่วนราชการอื่นๆที่ประสงค์อยากจะได้เครื่องนี้ เราก็เลยซื้อมา ล็อตนี้ก่อน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เครื่อง เครื่องละ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ในส่วนที่เขาบอกว่าไปอยู่ใน ในออนไลน์ออนไลน์เนี่ยถามว่าคุณเข้ามาถูกต้องไหม คุณได้รับมาตรฐานไหมที่ผมว่ามา สามสี่ อย่างคุณมีไหม แล้วเครื่องนี้เขาก็รับประกันหนึ่งปีนั่นก็เป็นไปตามที่สิ่งที่เราพึงพอใจครับเป็นตามระบบเป็นตามระเบียบที่ได้รับข้อยกเว้นครับ
สามารถดำเนินการได้
สามารถดำเนินการได้ปกติครับเราคิดถึง ชีวิตของประชาชนนครพนมมากกว่าครับไม่ต้องร้องหรอกครับมันมีหน่วยงานตรวจสอบผมอยู่แล้วสตงเขาตรวจโดยตรงอยู่แล้วปปชอย่างนี้ครับอันนี้ก็แค่มาเลี่ยนข่าวอยากดังทำให้ผมเสียหายเท่านั้นเองครับ
ครับครับขอบคุณครับ